GT Movie ภูมิใจเสนอนรสิงห์ร่างอวตารที่ 4 ของพระนารายณ์ คำเตือน เนื้อหาในคลิปมีการสปอยหนัง คลิปนี้ผมขอคนละไลค์ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปรับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ เรื่องราวก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่ไทยตยานคร ใจกลางป่าแห่งนี้ มันเป็นที่ตั้งบ้านของนักปราชญ์ที่มีชื่อว่ากัสยปะที่อาศัยอยู่กับภรรยาเธอมีชื่อว่าทิติ ในช่วงเย็นที่บรรยากาศฝนตก มันก็ทำให้ทิติเธอมีอารมณ์เคียวโกะขึ้นมาเธอก็ได้ปล่อยผมสยาย เดินเข้าไปหาสามีกัสยปะก็ถามนะครับว่าเธอกำลังทำอะไรทิติจึงแจ้งเจตจำนงของเธอว่าเธอต้องการสิ่งนั้น สิ่งที่ทำแล้วมันมีแหงสามีก็เข้าใจแล้วว่าภรรยาของเขามีความต้องการบริโภคทางเพศแต่มันเป็นความผิดร้ายแรง ที่เธอมาก่อกวนเวลาที่นักปราชญ์สวดมนต์ตอนเย็นแต่ว่าเธอก็ได้เล้าโลมและบอกว่าพ่อของเธอมีลูกสาวตั้ง 13 คน ทุกคนต่างตั้งท้องกันหมด ยกเว้นเธอคนเดียวที่โชคร้ายยังไม่มีบุตร ซึ่งเธอก็อยากได้ลูกชายกัสยปะก็บอกเหตุผลว่าในตอนเย็นห้ามมีอะไรกัน เพราะเวลานี้วิญญาณชั่วและปีศาจมันว่ายวนทั่วท้องฟ้าตามตำราแล้ว หากมีการร่วมรักกันในตอนเย็น วิญญาณของปีศาจอาจจะเข้ามาจุติในครรภ์ของเธอกัสยปะอยากให้ทิติรอสักครู่ แต่เธอก็บอกนะครับว่าตอนนี้เธอขึ้นคัก เธอรอไม่ไหว มันก็ได้ทำให้กัสยปะปฏิเสธเธอไม่ได้ เขาเลยทำการฆ่าของตามความปรารถนาของเธอ และหนังก็ได้กินเวลาไปนานมากกัสยปะที่ดูกังวลใจ จนทิติเธอสังเกตได้ เธอจึงถามสามีว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกนะครับว่าเขาเตือนเธอแล้วว่าเวลานั้นมันอันตราย ไม่ควรตั้งครรภ์เด็ก ตอนนี้มันกำลังเกิดหายนะ เพราะว่าทิติเธอไม่ฟังความสามีทำให้ตอนนี้ปีศาจสองตนก็ได้มาจุติในครรภ์ของเธอ เธออยากได้ลูกชาย ตอนนี้เธอจะได้เป็นแม่ของปีศาจที่ดุร้าย ปีศาจที่ไม่เคยเกิดมายังโลกมนุษย์มาก่อน พวกเขาจะต่อต้านพระผู้เป็นเจ้า และจะต่อต้านด้วยความโหดร้าย แบบไม่มีใครเทียบได้เลย มันจะส่งผลกระทบต่อทั้ง3โลก และมีเพียงคนเดียวที่จะหยุดยั้งปีศาจสองตนนี้ได้ คนนั้นก็คือพระวิษณุหรือว่าคนไทยรู้จักกันในชื่อของพระนารายณ์เมื่อเป็นเช่นนั้น ทิติเธอจึงได้โทษตัวเองที่ไม่ฟังความสามี และเธอจะต้องยอมรับกับผลกรรมที่ก่อขึ้น แบบไม่มีทางหนีได้ และแล้วกำหนดคลอดก็มาถึงฤาษีสุกราจารย์เขาก็เป็นอาจารย์ของเผ่าปีศาจก็ได้มารอวันคลอดด้วยนะครับ จนกระทั่งได้เวลาคลอด และพอวิ่งเข้ามาดูข้างในฤาษีสุกราจารย์จะต้องตะลึงกับความมึนของสองพี่น้องฝาแฝดคนพี่มีชื่อว่าฮิรันยักษะส่วนคนน้องฮิรันยักษิปุ เวลาก็ได้ผ่านไปแบบรวดเร็วจัดคู่แฝดก็ได้เติบใหญ่ โดยมีสุกราจารย์คอยสอนวิชาด้านมืดให้ทั้งทักษะด้านอาวุธทำให้ทั้งสองมีพลังที่แข็งแกร่งมีพลังเหนือธรรมชาติ และที่สำคัญ พวกเขาสองพี่น้องก็ได้ทำการตะเวนขยายอิทธิพลไปทั่วดินแดนใต้พิภพใครที่คิดต่อต้าน นั่นก็หมายถึงความตาย และฤาษีสุกราจารย์เขาก็มีวิชาที่ทำให้พวกปีศาจที่ตายแล้ว กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทำให้พวกที่ฟื้นขึ้นมากลายเป็นสมุนที่จงรักภักดีต่อยักษ์ทั้งสองมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีของการปฏิวัติเพื่อที่จะยึดครองทั้ง3โลกฤาษีสุกราจารย์ก็บอกนะครับว่าศัตรูหนึ่งเดียวของพวกเขาก็คือพระนารายณ์มันก็ได้ทำให้ฮิรัญยกสิปุเขาอยากเจอพระนารายณ์ทันทีตัดมาที่บนโลกมนุษย์ทุกคนที่นี่ล้วนแล้วแต่มีความสุขพวกเขาอาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติและบูชาพระนารายณ์พวกเขาสร้างรูปปั้นขนาดใหญ่เพื่อโปรดเทพเจ้าและใช้ทำพิธีเพื่อส่งสารถึงพระนารายณ์ทำให้ยักษ์คู่แฝดเริ่มมาโจมตีที่นี่ก่อนเลยตัวที่มีรอยสักชื่อฮิรัญยักษะคนพี่ส่วนคนน้องฮิรัญยกสิปุที่ยกกองทัพปีศาจมาทำให้พวกเจ้าเมืองและกษัตริย์เปิดใช้งานโล่ป้องกันเมืองเอาไว้ทำให้ลูกสมุนของปีศาจผ่านเข้าไปไม่ได้แต่ว่าฮิรัญยักษะที่มีพลังเยอะเขาก็สามารถทะลุผ่านเข้ามาได้นะครับยักษะก็ได้เข้าจัดการทหารพวกนั้นอย่างง่ายดายจนสาวกไม่มีทางสู้ได้เลยยักษ์ทั้งสองก็เริ่มทำลายอาคารที่อยู่ภายในจนหมดแม้แต่วัวก็ไม่รอดและเมื่อไม่มีทางหนีพวกเขาจะต้องยอมรับในชะตากรรมถึงแม้ว่าพวกเขาจะมียานรบที่ควบคุมด้วยเวทมนต์แต่ก็ไม่อาจต่อต้านยักษ์ทั้งสองได้ยานทั้งหมดถูกทำลายภายในพริบตาหลังจากนั้นคู่แฝดก็ได้จับตัวกษัตริย์เมืองนี้มากษัตริย์ก็ได้บอกกับยักษ์ทั้งสองว่าถึงแม้จะทำลายอารยธรรมของเราแต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเจ้าไม่อาจปล้นมันไปจากพวกเราได้นั่นก็คือความศรัทธาในพระนารายณ์ทำให้เขาโดนฮิรัญยกสิปุสังหารทันทียักษ์สองพี่น้องก็ได้ปรึกษากันว่าต่อจากนี้ไปจะทำยังไงดีพระนารายณ์ถึงจะยอมปรากฏตัวทำให้ฮิรัญยักษะมีความคิดที่ว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะทำลายทุกอย่างบนโลกใบนี้พระนารายณ์จะได้ไม่มีที่ซ่อนจากนั้นเขาก็จะปรากฏตัวพวกเขาทั้งสองจึงมีแผนจะให้ฮิรัญยักษะคนพี่ไปจับตัวเทพธิดาของโลกมาเพื่อล่อให้พระนารายณ์ออกมาจากที่ซ่อนและฮิรัญยักษะก็จะสังหารพระนารายณ์ด้วยมือเพียงข้างเดียวหลังจากนั้นเขาก็จะดื่มเลือดพระนารายณ์เพื่อเป็นเกียรติแก่น้องชายสุดที่รักตัดมาที่เทพธิดาแห่งโลกหรือว่าพระแม่ภูเทวีในขณะที่เธอทำหน้าที่ของเธอพร้อมกับเหล่าทวยเทพอยู่นั้นเธอก็ถูกฮิรัญยักษะจับตัวลงมาขังเอาไว้ใต้มหาสมุทรเธอก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากขอพรให้เทพเจ้าคุ้มครองพวกเทพก็ได้มาหาท่านพระพรหมเพื่อถามท่านว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าไม่เคยมีปีศาจตนใดที่เหิมเกริมและป่าเถื่อนแบบนี้มาก่อนเขาจับพระแม่ภูเทวีไปขังเอาไว้พวกเทพก็ได้ขอร้องให้พระพรหมหาทางช่วยพระแม่ภูเทวีที่อยู่ใต้สมุทรให้เร็วที่สุดพระพรหมก็บอกนะครับว่ามีคนเดียวที่จะช่วยเทพธิดาแห่งโลกได้คนคนนั้นก็คือพระนารายณ์เท่านั้นพระพรหมจึงได้เอ่ยคำขอให้พระนารายณ์ลงมาช่วยพระแม่ภูเทวีด่วนก่อนที่เขาจะจามบางอย่างออกมาซึ่งมันก็คือหมูป่าที่มีชื่อว่าวราหะเป็นอวตารร่างที่3ของพระนารายณ์ที่มีพลังสุดแกร่งทำให้พวกเทพต่างพากันตาค้างกับความน่าเกรงขามของวราหะเขาก็ได้กระโดดลงไปจากสวรรค์ผ่านชั้นต่างๆลงไปที่มหาสมุทรวราหะก็เจอว่าตอนนี้ฮิรัญยักษะกำลังนอนพักผ่อนและกินนางเงือกอยู่เขาจึงว่ายลงไปเพื่อทำลายปากถ้ำจนฮิรัญยักษะรู้สึกตัวมันจึงรีบมาส่องดูทำให้มันเจอว่ามีคนกำลังมาช่วยพระแม่ภูเทวีวราหะพาเธอว่ายลอยขึ้นมาเพื่อมาส่งไว้ยังที่ปลอดภัยกับเหล่าทวยเทพโดยมีเจ้าฮิรัญยักษะว่ายน้ำตามขึ้นมาและพอขึ้นมาถึงเจ้ายักษ์ก็เริ่มเปิดก่อนเลยโดยมีกองเชียร์เป็นเหล่าทวยเทพนะครับถึงแม้ว่าเจ้ายักษ์จะพยายามโจมตีเท่าไหร่วราหะก็สามารถหลบได้อย่างสบายแถมยังโต้กลับแบบที่มันตั้งตัวไม่ทันวราหะก็ได้เสกอาวุธขึ้นมาก่อนที่จะเข้าไปปะทะกับเจ้ายักษ์จนสั่นสะเทือนไปทั่ว3โลกวราหะพับสนามบุกเจ้ายักษ์ก็หาจังหวะโต้กลับแต่ว่ามันก็โดนอัดคืนอยู่ดีด้วยความโมโห มันก็ได้เสกอาวุธขึ้นมาก่อนที่มันจะเริ่มปล่อยของมาใส่วราหะซึ่งวราหะเองก็ไม่กลัวแถมยังลอยตัวเข้าไปจัดการอาวุธพวกนั้นจนมันระเบิดเจ้ายักษ์ก็ไม่อยากจะเชื่อที่อาวุธสุดอันตรายของมันจะทำอะไรวราหะไม่ได้มันจึงรวมพลังใหม่ก่อนที่พระพรหมจะเริ่มสงสัยว่าทำไมวราหะถึงไม่รีบจัดการยักษ์ตนนี้เพราะว่าเขาแค่บี้เหมือนบีบมดก็จัดการได้แล้วเขามัวทำอะไรอยู่รีบจัดการเขาเพื่อให้พวกเราสบายใจหน่อยเถอะทำให้วราหะเลิกเล่นนะครับและทันทีที่เจ้ายักษ์พุ่งตัวเข้ามาวราหะก็ได้จัดการเขาด้วยหลังแหวนจนลูกตาของเขาก็ดอนออกก่อนที่จะกระโดดมาซ้ำจนร่างทะลุตกลงมาในมหาสมุทรเหล่าทวยเทพก็ได้มารวมตัวกันเพื่อฉลองชัยชนะให้กับวราหะในครั้งนี้แม้ร่างกายของเขาจะเป็นหมูป่าที่น่ารังเกียจแต่ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันคือความดีที่ยิ่งใหญ่มันจะทำให้ผู้คนศรัทธาในตัวเขามากยิ่งขึ้นหลังจากที่ฮิรัญยักษะถูกกำจัดคนที่เสียใจที่สุดก็คือแม่ทิติส่วนคนที่แค้นที่สุดก็คือฮิรัญยักษิปุเขาก็ได้ฌาปนกิจพี่ชายตัวเองก่อนที่จะประกาศก้องกับเหล่าบรรดาสมุนทุกคนว่าเขาจะตอบโต้พระนารายณ์อย่างสาสมเพื่อแก้แค้นให้กับพี่ชายสุดที่รักก่อนที่พวกของฮิรัญยกสิปุจะเดินหน้าสังหารทุกคนที่บูชาพระนารายณ์ภายในเวลาไม่นานความโหดร้ายของฮิรัญยกสิปุก็ได้แพร่กระจายไปถึงทุกคนที่นับถือพระนารายณ์แต่ว่าสิ่งที่อินทรากษัตริย์ทรงเป็นกังวลที่สุดนั่นก็คือทายาทในอนาคตของฮิรัญยกสิปุและนี่ก็คือกยาทูเธอเป็นภรรยาของฮิรัญยกสิปุนะครับและถึงแม้ยักษ์ฮิรันจะสังหารทุกคนเกี่ยวกับพระนารายณ์เพื่อล้างแค้นได้แล้วแต่ว่าจิตใจของเขายังไม่สงบอยู่ดีนั่นเป็นเพราะว่าคนที่สังหารพี่ชายของเขายังมีชีวิตอยู่สุกราจารย์ก็ได้บอกนะครับว่าถึงแม้ยักษ์ฮิรันจะมีพละกำลังที่มหาศาลแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพระนารายณ์อยู่ดีถ้าหากอยากจะสู้กับพระนารายณ์ตัวเขาจะต้องมีพลังที่เท่ากันโดยการเริ่มบูชาพระพรหมแล้วเขาก็จะได้ประโยชน์จากการปลงอาบัติในครั้งนี้ถึงแม้ว่ากยาทูเธอจะพยายามขอร้องสามีว่าอย่าไปแก้แค้นแต่ว่ายักษ์ฮิรันก็ไม่ฟังเขาก็ได้ออกเดินทางปีนขึ้นไปบนภูเขาเพื่อทำการปลงอาบัติในระหว่างนั้นอินทรากษัตริย์ก็ได้ขี่ช้างสามเศียรเข้ามาเพื่อจับตัวกยาทูไปตอนนี้เธอก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ในระหว่างทางอินทรากษัตริย์เขาก็ได้มาเจอกับฤาษีนาราธะโดยเขามาที่นี่เพื่อจะพากยาทูกลับไปดูแลและพยายามทำให้เธอนับถือพระนารายณ์โดยฤาษีนาราธะจะคอยป้อนข้อมูลให้เธอทุกวันมันจะมีผลกระทบเชิงบวกต่อเด็กที่อยู่ในครรภ์ของเธอทางด้านยักษ์ฮิรันหลังจากที่เขามาถึงยอดเขาแล้วเขาก็เริ่มปลงอาบัติเพื่อบูชาพระพรหมตามที่สุกราจารย์บอกเขายืนสวดมนต์โดยไม่หยุดพักไม่กินไม่นอนผ่านฝนและผ่านหนาวในขณะเดียวกันกยาทูก็ถูกสั่งสอนถึงการทำความดีและอุทิศตนสวดบูชาพระนารายณ์และคำสวดนี้มันก็ถูกฝังลึกเข้าไปในครรภ์ของเธอทำให้ทารกในครรภ์ซึมซับคำสวดและหลังจากที่ยักษ์ฮิรันสวดบูชาพระพรหมเป็นเวลานานทำให้พลังในการปลงอาบัติในครั้งนี้มันก็ได้มาถึงพระพรหมพระพรหมจึงได้ลงมาหายักษ์ฮิรันและถามว่าการปลงอาบัติในครั้งนี้ตัวเขาต้องการสิ่งใดยักษ์ฮิรันก็บอกนะครับว่าเขาต้องการทุกอย่างเขาจะไม่ตายด้วยน้ำมือของมนุษย์หรือสัตว์เขาจะไม่ตายทั้งในตอนกลางวันและกลางคืนและเขาขอไม่ตายทั้งในบ้านหรือว่าอยู่นอกบ้านไม่มีอาวุธใดๆที่สามารถฆ่าเขาได้เขาจะไม่ตายบนดินหรือว่าบนอากาศและที่สำคัญเขาขอพลังที่ไม่มีขีดจำกัดเพื่อที่เขาจะได้เป็นคนที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลพระพรหมเห็นว่าหิรัญยกสิปุตั้งใจปลงอาบัติทำให้พลังศรัทธาของมันแรงกล้าเขาจึงประทานพรทุกข้อตามที่หิรัญยกสิปุขอ ก่อนที่พระพรหมจะกลับไปทำให้คราวนี้หิรัญยกสิปุเขากลายเป็นอมตะและเขาก็คิดว่าตอนนี้เขากลายเป็นพระเจ้าไปแล้วเขาจะให้ทุกคนพูดและสวดมนต์เป็นชื่อของเขาหลังจากนั้นหิรัญยกสิปุก็ได้มาถล่มวังของกษัตริย์อินทราจับพวกเทพเป็นตัวประกันและมาตามภรรยาของเขาคืนพร้อมกับแต่งตั้งตัวเองเป็นราชาของสวรรค์นั่งเก้าอี้แทนอินทรากษัตริย์ที่ตอนนี้เขากลายเป็นคนรับใช้ไปแล้วพวกบรรดาเหล่าเทพจะต้องฟังคำสั่งจากเขารูปปั้นของเขาจะต้องกระจายไปทั่วทุกวัดและบทสวดมนต์ทุกอย่างจะต้องมีชื่อของหิรัญยกสิปุและต่อไปนี้เขาจะเดินหน้าเพื่อจัดการพระนารายณ์รวมไปถึงสาวกของเขาที่เหลืออยู่และเขาก็มั่นใจว่าเร็วๆนี้ลูกชายของเขาจะสร้างหายนะให้กับเหล่าเทพเหมือนกันหิรัญยกสิปุจะทำทุกอย่างเพื่อบังคับให้พระนารายณ์ออกมาเวลาผ่านไป5ปีต่อมาสวรรค์ตกอยู่ในอำนาจการปกครองของหิรัญยกสิปุกยาทูเธอก็ได้มาหาลูกชายที่เขามีชื่อว่าประหลาดว่าที่กษัตริย์ในอนาคตแต่ดูเหมือนว่าประหลาดคนนี้จะมีนิสัยแตกต่างจากพ่อไปโดยสิ้นเชิงเขามีเมตตาต่อทุกสิ่งและที่สำคัญเขาแอบมาบูชาพระนารายณ์ทหารยักษ์ที่มาด้วยก็ตกใจนะครับว่าองค์ชายประหลาดกำลังทำความผิดเพราะการบูชาพระนารายณ์นั้นคือการต่อต้านหิรัญยกสิปุพ่อของเขาถ้าหากว่าพ่อรู้มันจะกลายเป็นหายนะหลังจากนั้นประหลาดก็ได้เข้ามาหาพ่อเพื่อทดสอบความรู้และดูทักษะของลูกชายเพราะว่าในอนาคตเขาจะต้องมานั่งบัลลังก์แทนพ่อตอนแรกประหลาดก็ตอบแบบถูกใจพ่อและคุณครูซันและคุณครูอามาคนที่สอนประหลาดพ่อก็ชมนะครับว่าลูกชายฉลาดหลักแหลมอนาคตของกลุ่มปีศาจจะต้องเจริญรุ่งเรืองทว่าหลังจากที่พูดไปสักพักประหลาดก็ได้พูดถึงคุณงามความดีของพระนารายณ์ทั้งครูผู้สอนและแม่ก็ตกใจนะครับที่ลูกชายพูดมาแบบนั้นครั้งนี้เขาจะให้อภัยเพราะว่ามันคือความผิดครั้งแรกเขาหวานให้ครูซันและครูอามากลับไปสอนลูกชายเขามาใหม่โดยห้ามให้มีพระนารายณ์อยู่ในหัวของประหลาดอีกต่อไปหลังจากเวลาผ่านไปหิรัญยกสิปุก็ได้เรียกลูกชายมาพบอีกคราวนี้เขาหวังว่าลูกชายจะไม่ทำให้เขาผิดหวังและบอกให้ประหลาดบอกความรู้ใหม่ที่ได้มาจากอาจารย์ทั้งสองประหลาดก็บอกนะครับว่าพระนารายณ์คือศัตรูของพวกเราซึ่งพ่อก็ดีใจและชมลูกชายว่าสุดยอดไปเลยลูกในที่สุดพระนารายณ์ก็ออกไปจากหัวลูกสักทีเขาจึงมอบรางวัลให้กับครูทั้งสองก่อนที่ประหลาดจะบอกว่าทั้งหมดนั้นมันก็คือคำสอนของอาจารย์แต่ว่าตัวเขายังไม่ยอมรับในคำสอนของพวกเขาเขายังคงศรัทธาในพระนารายณ์ต่อไปแถมยังพูดเชิงสอนคุณพ่อตัวเองให้ไม่มีความอาฆาตแค้นต่อกันมันก็ทำให้หิรัญยกสิปุเริ่มโมโหเพราะว่าขนาดพวกเทพยังเกรงบารมีของเขาและที่สำคัญพระนารายณ์เป็นคนสังหารคุณลุงของประหลาดแต่ว่าประหลาดก็บอกนะครับว่าคุณลุงของเขามีความผิดเพราะเขาทำบาปที่เขาถูกสังหารมันก็เป็นธรรมแล้วทำให้หิรัญยกสิปุมองว่าลูกชายของเขาเป็นคนทรยศก่อนที่จะถีบลูกชายตัวเองลงมากยาทูก็รีบเข้ามาดูลูกชายก่อนที่หิรัญยกสิปุจะรีบเอาของรางวัลคืนจากครูทั้งสองเขาก็ได้ร้องขอชีวิตและบอกว่าประหลาดนั้นดื้อรั้นมากแถมเขายังชักชวนเพื่อนๆที่เรียนมาด้วยกันให้นับถือพระนารายณ์ด้วยสุกราจารย์ก็บอกนะครับว่าทั้งหมดนี้มันคือแผนการของพระนารายณ์โดยใช้ประหลาดเป็นเครื่องมือที่เขาจะตัดไฟแต่ต้นลมเมื่อเป็นเช่นนั้นหิรัญยกสิปุจะต้องไม่ให้แผนของพระนารายณ์สำเร็จนั่นคือการสังหารประหลาดทิ้งไปซะทหารก็ได้มาดึงประหลาดออกจากอ้อมกอดแม่เพื่อนำตัวเขาไปประหารถึงแม้ภรรยาจะขอร้องและอ้อนวอนแต่ว่ากษัตริย์ก็ไม่ยอมคืนคำเขาก็เสียใจกับการทำแบบนี้ แต่มันก็จำเป็นเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่พ่อแต่เขาคือผู้ปกครองโลกปีศาจถ้าวันนี้เขาปล่อยประหลาดไปไม่ช้าก็เร็วเขาก็จะทำลายเผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหมดเขาสั่งให้ทหารใช้อาวุธสับประหลาดให้เป็นชิ้นๆประหลาดก็เริ่มนั่งสวดมนต์และบูชาพระนารายณ์ก่อนที่หัวหน้าทหารจะแบกอาวุธเดินเข้ามาและพอฟันไปที่ประหลาดอาวุธมันก็ได้เด้งกลับหัวหน้าทหารก็ได้สิ้นใจทันทีพวกทหารที่เหลือจึงพยายามใช้อาวุธแทงแต่มันก็มีเกราะเวทคุ้มกันประหลาดเอาไว้ทหารพยายามแทงเข้าไปทำให้อาวุธของพวกเขาหักออกและพุ่งมาใส่ทหารพวกนั้นประหลาดไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนและยังท่องบทสวดต่อไปสุกราจารย์ก็ได้บอกว่านี่มันคือคำท้าทายของพระนารายณ์เพราะฉะนั้นหิรัญยกสิปุต้องรีบจัดการประหลาดให้ได้เพราะถ้าไม่จัดการแสดงว่าพระนารายณ์นั้นอยู่เหนือกว่าพระนารายณ์ใช้ประหลาดเป็นแค่หุ่นเชิดเท่านั้นทำให้ยักษ์หิรัญเขาจะต้องพิสูจน์ว่าตัวเขาอยู่เหนือพระนารายณ์เขาสั่งให้ทหารจับประหลาดไปประหารต่อหน้าฝูงชนโดยคราวนี้เขาจะใช้ช้างเหยียบลูกชายของตัวเองประหลาดถูกจับมัดและเดินเข้ามากลางหมู่บ้านทำให้ประชาชนเกิดความสงสัยว่านั่นลูกชายของกษัตริย์ทำไมจึงจะถูกประหารทำให้ชาวบ้านพากันมาดูพิธีประหารในครั้งนี้เป็นจำนวนมากประหลาดถูกพามามัดล็อกตัวเอาไว้ที่แท่งประหารซึ่งเขาก็ทำได้แค่เพียงสวดมนต์ก่อนที่พวกทหารจะปล่อยช้างที่กำลังโกรธสุดขีดออกมาสองเชือกมันวิ่งตรงเข้ามาหาประหลาดอย่างบ้าคลั่งก่อนที่พวกมันจะหยุดพร้อมกับทำการโค้งคำนับและลูบตัวเขาด้วยความเอ็นดูก่อนที่ช้างทั้งสองจะทำการสังหารคนที่ขี่หลังของมันโดยการกระทืบและอีกคนก็โดนจับเหวี่ยงไปอัดกระแทกกับกำแพงต่อหน้าต่อตาคนที่มายืนดูรวมไปถึงสุการาจารย์ด้วยคราวนี้ประหลาดก็รอดมาได้อีกหิรัญยกสิปุก็ได้สั่งให้ทหารพาประหลาดมาโยนลงจากหน้าผาสูงเขาก็ท่องบทสวดมนต์เช่นเดิมก่อนที่ทหารจะผลักเขาลงมาซึ่งทหารคนนี้เขาก็ไม่อยากทำนะครับแต่มันก็คือคำสั่งที่เขาขัดไม่ได้ร่างของประหลาดร่วงลงมาแต่มันก็มีมือของพระนารายณ์มารับร่างเขาเอาไว้พอทหารจะลงมาเก็บศพเขาก็ต้องตกใจเพราะว่าประหลาดยังไม่ตายแถมยังนั่งสวดมนต์อยู่เสยตุยทหารทั้งสองก็ได้ยอมรับว่าคนที่นับถือบูชาพระนารายณ์เขาจะได้รับการปกป้องจากภัยอันตรายที่แท้จริงแต่มันก็ยิ่งทำให้ยักษ์หิรันโมโหเขาพยายามฆ่าลูกชายอยู่หลายครั้งแต่มันก็ไม่สำเร็จแสงสว่างแห่งความจงรักภักดีของประหลาดก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วคำสวดของประหลาดเริ่มมีอิทธิพลหลังจากที่เขาเป็นตัวกลางถึงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของพระนารายณ์เมื่อเป็นเช่นนั้นหิรัญยกสิปุจึงได้เดินทางมาหาน้องสาวเธอมีชื่อว่าโฮลิกาพลังของเธอสามารถทนต่อไฟไฟไม่สามารถเผาทำลายเธอได้เพราะเธอได้รับพรจากเทพเทวายักษ์หิรัญอยากให้โฮลิกาอุ้มประหลาดเอาไว้ในกองเพลิงเพื่อกำจัดเขาและเพื่อเผาอสูรแล้วโฮลิกาเธอก็ได้ตกลงทันทีพวกเขาก็พาประหลาดเข้ามาในป่าที่ที่ทหารทำกองฟืนขนาดใหญ่เอาไว้โฮลิกาให้ประหลาดมานั่งที่ตักของเธอก่อนที่ทหารจะดึงรอกเพื่อส่งพวกเขาขึ้นไปบนกองฟืนประหลาดก็เริ่มสวดมนต์โฮลิกาจึงเริ่มจุดไฟทันทีแต่เธอไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะใช้พลังผิดวิธีเพราะพรที่เธอได้มานั้นเธอจะต้องลุยไฟเพียงคนเดียวแต่นี่เธอพาประหลาดเข้ามาด้วยทำให้พรไม่เป็นผลมันก็ทำให้ร่างของเธอค่อยๆถูกแผดเผา และสิ้นใจไปต่อหน้าพี่ชายประหลาดก็เดินลงมาจากกองไฟโดยที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บพี่ชายก็รีบมาค้นหาร่างน้องสาวที่ตอนนี้แทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมประหลาดก็อยากให้คุณพ่อกลับใจและเลิกอาฆาตแค้นแต่ว่าเขาก็บอกว่าประหลาดคือฆาตกรพร้อมกับสั่งให้ทหารจับประหลาดไปโยนลงมหาสมุทรคราวนี้สุกราจารย์เป็นคนลงมือเองเขาพาประหลาดพายเรือมาที่น้ำตกที่เชื่อมต่อกับมหาสมุทรก่อนที่เขาจะเรียกนาคพิษให้เลื้อยออกมาเพื่อพันร่างประหลาดเอาไว้กับก้อนหินในขณะที่ยกร่างประหลาดขึ้นคุทาโควินทะก็ได้ปรากฏตัวเขาคือพาหนะของพระนารายณ์ที่มีดวงตาเฉียบแหลมสามารถมองเห็นในทั่วทั้งสามโลกเข้ามาจอบดูเหตุการณ์หลังจากที่ฤาษีปล่อยตัวประหลาดลงมาครุฑาก็รีบบินมาโฉบนาคพิษออกไปทันทีแต่ว่าร่างของประหลาดยังตกลงไปในมหาสมุทรทว่าทันใดนั้นสิ่งมีชีวิตปริศนาก็ได้มาช่วยประหลาดเอาไว้เขาพาประหลาดขึ้นมาจากน้ำและบอกให้เขาฟื้นขึ้นมาก่อนที่เขาจะแนะนำตัวว่าเขาคือพระวรุณพระเจ้าแห่งแหล่งน้ำและมหาสมุทรประหลาดก็ขอบคุณพระวรุณและบอกว่าเขาเป็นหนี้บุญคุณพระวรุณตลอดชีวิตก่อนที่พระวรุณเขาจะขอตัวกลับตอนนี้ประหลาดก็ไม่เหลือใครแล้วเขาอยากเจอพระนารายณ์สักครั้งเพราะมีแค่พระนารายณ์ที่อยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอดก่อนที่เขาจะเผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าและพอรู้สึกตัวขึ้นอีกทีพระนารายณ์ก็กำลังอุ้มเขาอยู่บนตักและบอกว่าเขามาแล้วประหลาดก็ดีใจนะครับที่พระเจ้าปรากฏตัวพระนารายณ์บอกว่าเขาไม่ใช่พระเจ้าสำหรับผู้ที่นับถือและศรัทธาสูงสุดเช่นประหลาดพระนารายณ์ก็เป็นเพียงแค่ผู้รับใช้เท่านั้นและหลังจากนี้ประหลาดจะสามารถรับรู้ถึงสถานะของพระนารายณ์ที่เขาอยู่ทุกที่มีตัวตนอยู่ทุกแห่งก่อนที่พระนารายณ์จะขี่ครุฑาโควินทักกลับไปตอนนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหนประหลาดก็เห็นแต่พระนารายณ์อยู่ทุกหนทุกแห่งนะครับทั้งอยู่ตามต้นไม้ต้นไหลบนท้องฟ้าก็มีหลังจากที่เดินกลับมาถึงหมู่บ้านทางชาวบ้านและทหารก็พากันดีใจที่ประหลาดยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่เขาจะเดินเข้ามาหาพ่อที่อยู่ในวังพ่อก็ตกใจนะครับที่ประหลาดมีชีวิตรอดกลับมาได้อีกครั้งและบอกว่าประหลาดคือลูกน้องของพระนารายณ์และถ้าแน่จริงก็ให้เรียกเขามาที่นี่หน่อยประหลาดก็บอกนะครับว่าไม่ต้องเรียกเขาออกมาหรอกท่านพ่อเพราะเขาอยู่ทุกหนทุกแห่งแม้กระทั่งในพระราชวังแห่งนี้ทำให้พวกที่ได้ยินต่างพากันนั่งหัวเราะในสิ่งที่ประหลาดพูดหาว่าเขานั้นเพ้อเจ้อพ่อก็ถามว่าไหนล่ะพระนารายณ์อยู่ในนี้ไม่เห็นมีก่อนที่ฮิรัญยกสิปุจะเดินมาที่เสาและชี้ถามว่าเขาอยู่ในนี้ใช่ไหมประหลาดก็มองเห็นว่าพระนารายณ์ตอดเงาเขาเลยตอบแบบมั่นใจว่าใช่แล้วพระนารายณ์อยู่ในนั้นยักษ์ฮิรันเลยบอกว่าเขาจะให้ยักษ์ที่อยู่ในห้องนี้เป็นพยานหากไม่มีพระนารายณ์ในเสานี้เขาจะตัดหัวของประหลาดทิ้งไปซะก่อนที่เขาจะชกไปที่เสาหนึ่งทีและพื้นท้องพระโรงก็เริ่มสั่นสะเทือนและแหงออกเป็นทางยาวรอยแตกลามขึ้นมาบนเสาก่อนที่เสานั้นจะระเบิดจนว่ายักษ์ฮิรันกระดอนออกมาพวกที่อยู่ข้างในก็พากันวิ่งหนีเพราะสิ่งที่ปรากฏตัวขึ้นนั้นมันน่าเกรงขามยิ่งนักร่างกายสีทองหัวเป็นสิงโตร่างเป็นมนุษย์เขาคืออวตารร่างที่4ของพระนารายณ์ที่มีชื่อว่านรสิงห์ทหารกำลังวิ่งเข้าไปจัดการแต่ยักษ์ฮิรันก็สั่งห้ามเพราะนั่นคือเหยื่อของเขาแต่เพียงผู้เดียวในที่สุดพระนารายณ์ก็มาจนได้ซึ่งนรสิงห์ก็บอกนะครับว่าเขาหนหวยที่ยักษ์ฮิรันท้าเขาอยู่ตลอดเขาจึงมาให้มันจบๆไปซะยักษ์ฮิรันก็บอกนะครับว่าพระนารายณ์ชอบเล่นเป็นตัวตลกเดี๋ยวก็มาในร่างหมูป่าเดี๋ยวก็ร่างสิงโตแต่พระนารายณ์ก็บอกว่าเขาจะมาในร่างไหน ยักษ์ฮิรันก็จะตายอยู่ดีเหมือนกับพี่ชายของเขาที่โดนพระนารายณ์จัดการยักษ์ฮิรันก็บอกนะครับว่าเขาไม่อ่อนแอเหมือนพี่ชายก่อนที่นรสิงห์จะกระโดดลงมาเพื่อเตรียมการต่อสู้นรสิงห์บอกให้ยักษ์ฮิรันจัดเต็มมาให้ดูหน่อยเพราะว่าเขาอยากเจอซึ่งยักษ์ฮิรันก็จัดให้ทั้งสองวิ่งใส่กันแบบไม่มีใครกลัวใครนรสิงห์ใช้คมเขี้ยวกัดอาวุธของยักษ์ฮิรันจนว่ามันขาดออกพร้อมกับจับเขาเหวี่ยงออกมายักษ์ฮิรันเสกอาวุธขึ้นมาใหม่และพยายามโจมตีนรสิงห์ด้วยอาวุธนรสิงห์ก็โดดหลบยักษ์ฮิรันก็ถือโอกาสมาลอยหลังและถีบนรสิงห์ขึ้นไปก่อนที่เขาจะพุ่งตัวลงมาและชกไปที่ยักษ์ฮิรันอย่างจังจนว่าแสงออกยักษ์ฮิรันก็ไม่ยอมใช้ตีนยันนรสิงห์จนว่าแสงออกเหมือนกันแต่ทว่าเขาก็โดนจับขาฟาดลงพื้นแต่ว่ายักษ์ฮิรันก็โดนกรงเล็บของนรสิงห์แบบไม่ทันตั้งตัวทำให้เขาได้เจอว่าตอนนี้เขาไม่เลียดออกตอนนี้นรสิงห์นิ่งมากๆก่อนที่เขาจะม้วนตัวมาฝากรอยเล็บไปอีกรอยนรสิงห์ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่ารีบวิ่งมาตะปบยักษ์ฮิรันถึงแม้เขาจะเอาโล่มาป้องกันแต่ว่านรสิงห์ก็ได้ฉีกโล่นั้นได้อย่างสบายทำให้ยักษ์ฮิรันเริ่มเอาจริงโดยการวับไปมาตอนแรกนรสิงห์ชกไม่โดนแต่ว่าเขาก็จับทางได้อยู่ดีเขาจึงพยายามใช้เวทตึงนรสิงห์เอาไว้ก่อนที่จะวิ่งเข้ามาถีบหน้าของนรสิงห์อย่างจังมันยิ่งไปเพิ่มความโกรธให้กับนรสิงห์เขาได้ใช้กรงเล็บตะปบยักษ์ฮิรันออกมาร่างของเขาลอยไปกระแทกกับเสาก่อนที่จะตกลงมานรสิงห์ก็รีบตามมาซ้ำยักษ์ฮิรันตั้งตัวแทบไม่ทันเขาเลยสั่งให้ทหารเข้ามาจัดการแต่ก็ถูกนรสิงห์เบ่งพลังจนทหารนั้นแตกบึ้มออกพอได้จังหวะยักษ์ฮิรันก็แอบหนีไปตั้งหลักก่อนปล่อยให้นรสิงห์ต่อสู้กับพวกทหารซึ่งนรสิงห์ก็จัดการพวกทหารแบบโหดเลือดสาดพวกทหารที่เหลือก็วิ่งเข้ามานรสิงห์ยังได้ทำการปิดประตูและปิดผ้าม่านเอาไว้ก่อนที่จะใช้อาวุธทั้งหมดที่มีสังหารทหารพวกนั้นฉากต่อสู้ที่สุดมันก็กินเวลานานมากๆทั้งธนูทั้งกงจักรนรสิงห์ก็ใช้ทุกอาวุธแบบจัดเต็มส่วนยักษ์ฮิรันที่หนีลงมาร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บจนสภาพแทบดูไม่ได้แต่ว่านรสิงห์ก็ตามเขาลงมานะครับพร้อมกับจับเขาเหวี่ยงขึ้นมาบนสวรรค์ทำให้ยักษ์ฮิรันโมโหสุดขีดจึงขยายร่างให้ใหญ่ขึ้นมาและบอกว่าเขาเป็นผู้อมตะฆ่ายังไงก็ไม่ตายแต่ทว่าร่างที่ยิ่งใหญ่อลังการของยักษ์ฮิรันนั้นมันก็มีบางสิ่งที่ใหญ่กว่าซึ่งมันก็คือพระนารายณ์ทันทีที่ปรากฏตัวขึ้นยักษ์ฮิรันก็เป็นเพียงแค่เศษขี้เล็บเท่านั้นก่อนที่พระนารายณ์จะปัดร่างของเขาร่วงตกลงมาในวังเช่นเดิมชุดเกราะก็แตกกระจายไม่เหลือพวกทหารก็ตายหมดนรสิงห์เดินลงมาและมองดูดวงอาทิตย์พร้อมกับบอกว่าเวลาของยักษ์ฮิรันมาถึงแล้วเขาก็ได้ลากร่างของยักษ์ฮิรันมาซึ่งยักษ์ฮิรันก็หัวเราะนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นอมตะที่ไม่มีใครฆ่าได้นรสิงห์ก็ได้จับเขานั่งบนตักที่อยู่ระหว่างประตูพร้อมทั้งพูดขึ้นว่าฮิรัญยกสิปุเจ้าจะเข้าใจตอนไหนว่าตัวข้าคือพระเจ้าสูงสุดพระพรหมที่เจ้าขอพรนั้นก็เกิดจากตัวข้าพระนารายณ์ที่สร้างขึ้นมาเทพทุกองค์ล้วนอยู่ใต้บัญชาของข้าตอนนี้ข้าไม่ใช่มนุษย์หรือว่าสัตว์แต่ว่าข้าคือนรสิงห์ครึ่งคนครึ่งสิงโตแล้วดูพระอาทิตย์ที่กำลังตกดินมันไม่ใช่ทั้งกลางวันหรือว่ากลางคืนแต่ว่ามันเป็นยามค่าแรงและตอนนี้ยักษ์ฮิรันก็ไม่ได้อยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเพราะตอนนี้เขาอยู่กึ่งกลางระหว่างประตูเขาไม่ได้อยู่บนพื้นดินหรือว่าอยู่บนท้องฟ้ แต่เขาอยู่บนตักของนรสิงห์และพูดถึงอาวุธนี่มันก็ไม่ใช่อาวุธแต่มันก็คือกรงเล็บก่อนที่นรสิงห์จะทำการฉีกร่างของยักษ์ฮิรันออกและดึงหัวใจเขาออกมาก่อนที่จะผลักเขาตกลงมาจากบันไดโดยมีสุการาจารย์ยืนดูเหตุการณ์อยู่เขาก็พยายามจะปลุกชีพของยักษ์ฮิรันนรสิงห์ก็ได้ดูดดวงวิญญาณของยักษ์ฮิรันออกมาก่อนทำให้สุการาจารย์รีบวาร์ปหายตัวไปทันทีพวกเหล่าเทพก็ได้พลังกลับคืนมาแต่ทว่าความคลั่งของนรสิงห์ก็ยังไม่หมดเขาก็เริ่มทำลายเมืองของยักษ์ทิ้งด้วยพลังของความโกรธทั้งเมืองก็พังราบเป็นหน้ากลองพวกเทพก็พากันลงมาดูว่าทำไมนรสิงห์ถึงยังคลั่งอยู่ดูท่าแล้วอารมณ์โกรธของเขาจะไม่ลงง่ายๆพวกเทพก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีตอนนี้ไม่มีเทพองค์ใดที่กล้าเข้ามาระงับความโกรธของนรสิงห์แม้แต่พระนางลักษมีภรรยาของพระนารายณ์พระพรหมก็เลยบอกว่ามีคนเดียวเท่านั้นคนคนนั้นก็คือปลาเพราะว่าเขาเป็นคนปลุกนรสิงห์ขึ้นมาปลาจึงพาเหล่าเทพเดินมาหานรสิงห์เพื่อทำให้เขาสงบซึ่งมันก็ได้ผลนะครับนรสิงห์สงบลงพร้อมทั้งเข้ามากอดปลาเขาบอกว่าตอนนี้เขารักปลามากกว่าพระพรหมพระอิศวรหรือแม้แต่แม่นางลักษมีภรรยาซึ่งปลาเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับและเขาก็ไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากการศรัทธาพระนารายณ์แบบสุดหัวใจนรสิงห์บอกว่าต่อไปนี้ใครก็ตามที่นมัสการปลาพระนารายณ์ก็จะเมตตาคนพวกนั้นด้วยพวกมนุษย์ที่บูชาพระนารายณ์ก็ถูกปลดจากพันธนาการพวกเทพทุกองค์ก็ปรากฏตัวเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของนรสิงห์ก่อนที่หนังจะได้จบลงส่วน end credit ดูเหมือนว่าเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องราวของปรสุรามพระรามผู้ถือขวานร่างอวตารลำดับที่ 6 ของพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์และนี่ก็คือตัวโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ